สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพัดลมโคจรมิตซูบิชินะฮะ อันนี้เป็นรุ่นนะฮะ อันนี้เป็น สิบหก นิ้ว ก็ว่าจะรื้อเปลี่ยนตลับลูกปืนนะฮะ เนี่ยฮะ ตลับลูกปืนเขาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อันนี้มันก็หลวมมีเสียงดังนะฮะ ก็รื้อเปลี่ยนตลับลูกปืน แล้วก็ อันนี้ ก็แหวนล็อกด้านข้างเขาก็จะหายไปด้วยฮะ บางส่วนก็ซื้อซื้อมานะฮะ แหวนล็อกจะอยู่ด้านข้างนี้นะฮะ อันนี้ก็ วงละสามบาทนะฮะ แหวนล็อก ตลับลูกปืนก็ อ่า สามสิบห้าบาท อันนี้ก็ฟิว ฟิวก็ตัวละสิบบาทนะฮะ นี้เราก็เลยว่าใบแตกด้วยเราก็เปลี่ยนใบ นะฮะ ใบมิตซูนะฮะ อันนี้รูตรงนี้เขาจะมีลึกตื้นไม่เท่ากันนะฮะ ให้เลือกใช้เอานะฮะ มีสองนะฮะ สองข้าง ซึ่งจะมีลึกมีตื้นนะฮะ ลองใส่ อันนี้ใบนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะฮะ แล้วก็จะมี น็อตขันใบนะฮะ สังเกตอันนี้เขาจะนูนออกมานะฮะ น็อตขันใบ นะฮะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นน็อตขันใบของมิตซูที่แบบติดฝาผนังนะฮะ รุ่นใหม่ เขาจะเรียบนะ ดูสังเกตเขาจะเรียบนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นนี้เขาจะนูนออกมานะฮะ อันนี้พอใช้เกลียวรูดเราก็ซื้อเปลี่ยนนี้ก็สิบ สิบ สิบห้าบาทนี่เนี่ยฮะ ราวๆเนี้ยนะฮะ ไม่สิบบาทถึงสิบห้าบาทเนี่ยนะฮะ อันนี้เราก็มาแกะดูว่า เทคนิคเปลี่ยนลูกปืนแบบไม่ยากของเรานะฮะ แบบไม่ยาก อันนี้ ให้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มอีกอย่างนะฮะ คือ วันก่อนก็มีรถ รถตู้คอมพิวเตอร์นะฮะ หลังคาสูงนะฮะ มันเกียร์ธรรมดา นะฮะ ทีนี้เกียร์เขา เข้า เข้าไม่ได้นะฮะ โยก โยกซ้ายฝามันจะเข้าไม่ได้ ก็เลือกมาก็จะ เจอนะฮะ เขาจะใช้แหวนล็อกรุ่นนี้เหมือนกันนะฮะ ล็อก ล็อกไว้ไม่ให้คัน นะฮะ ช่วง ช่วงโยกเนี่ยนะฮะ ข้าง ล็อกข้างในมันหลุดนะฮะ มันก็เลยโยกแล้วฟิล์มก็เลย เข้าเกียร์ไม่ได้นะฮะ นะฮะ ก็เลยรื้อมาแล้วก็พอดีมีของพัดลมอยู่ก็เลยเอาไปใส่ ก็พอดีเลยนะฮะ เข้ากับแกนนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ อันนี้เป็นรถตู้รุ่นใหม่นะ คอมพิวเตอร์นะฮะ ที่มีเครื่องวางอยู่ตรงช่วงคนขับนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นนั้นนะฮะ ถ้าเกิดปัญหาว่าโยกแล้วเข้าเกียร์ไม่ได้ อ่า เราหาแหวนล็อกก็อันนี้ก็ใช้ ใช้ ใช้กันได้นะ แหวนล็อกพัดลมนะฮะ นี้เรามาดูชิ้นส่วนนะฮะ นี่ผมถอดไว้แล้วเพราะว่า จะได้เร็วนะฮะ ไม่ ไม่ล่าช้ามากนะฮะ ชิ้นส่วน อันนี้ก็คาปาของเขา เดี๋ยวผมแกะ ดูนิดหนึ่งนะว่าขั้นเบอร์อะไรนะฮะ จะแน่นมาก แป๊บนึงฮะ อืม อืมอืมอืม วันนี้ก็ นี่ใช้คาปาขนาด หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะฮะ อันนี้ก็เป็นเฟืองสายนะฮะ เฟืองสายของพัดลมรุ่นนี้นะฮะ เฟืองสาย อันนี้ก็เป็นชุด อ่า อันนี้ตอนก่อนจะถอดเราก็ทำการมาร์กไว้ก่อนนะฮะ จะได้ใส่ได้ตรงจุดเดิมนะฮะ เพราะว่าจะมี อาจจะมีชิ้นแรกที่ถอดออกนะฮะ ชิ้นนี้นะฮะ นะฮะ นี่ก็แยกได้เลยนะฮะ แหวนสปริงนะฮะ นี่ก็เป็น แหวนนะฮะ อันนี้ลูกปืนนะฮะ ลูกปืนนี่อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ละ นะฮะ จะเสียงเงียบกว่าเก่านิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟิวนะฮะ นี่ อันนี้ถ้าถ้าขาดเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ตัดแล้วก็พันได้เลยนะฮะ เพราะว่าบักกี้อาจจะยากนะฮะ อันนี้การเปลี่ยนอ่า ลูกปืนของผม ผมก็เทคนิคผมก็ไม่ยากฮะ ผมก็ ใช้แฉลงเนี่ยฮะ อันนี้เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ใช้ค้อนนะฮะ เคาะเบาๆนะฮะ แต่ช่วงที่เราจะเอาออกนี่เราควรจะขัดช่วงนี้ให้ให้เรียบก่อนนะฮะ ใช้กระดาษทรายขัดช่วงนี้ให้ให้ให้มันคล่องเวลาเลยออกมาแล้วจะได้ออกง่ายนะฮะ ต้องระวังตัวนี้วิ่งตามด้วยนะฮะ หัวทุ่นตัวนี้อาจจะต้องขีดขีดไว้ว่าเขาอยู่จุดไหนอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดเขาวิ่งตามแล้วจะได้ เคาะเข้าที่เดิมได้นะฮะ นะฮะ ที่ผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นะฮะ แล้วก็ ใช้ค้อน เคาะหรือว่าให้ดีก็มีไม้รองหน่อยก็ได้นะฮะ เคาะลูกปืนก็จะออกมาได้นะฮะ นะฮะ อันนี้ลูกปืนลูกปืนใหม่นะอันนี้ จะคล่อง นะ นะครับ เวลาใส่ก็ค่อยๆเคาะลงไปนะฮะ อันนี้ก็ อาจจะถ้าถ้าเคาะแล้วหัวเกลียวเยินก็อาจจะต้องไปฝนหัวให้มัน ฝนหัวกับหินเจียให้เรียวๆหน่อยนะฮะ ก็จะหายนะฮะ แต่งหน่อยถ้าเกิดว่าเคาะแล้วหัวเกลียวมันเยินเยินหรือไงนะฮะ แต่ถ้ามีเหล็กดูดอะไรก็คงจะง่ายนะฮะเนี่ย นะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เคาะแบบนี้ก็พอได้อยู่เหมือนกันนะ เท่าที่ทำดู นะฮะ อันนี้ผมก็จบคลิปเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ